รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ของผู้รับการประเมิน ราย นายสามิตร แก้วก่า ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอส่องดาว ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ผู้รับการประเมินได้จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ กับสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร เพื่อมุ่งหวังคุณภาพการศึกษาให้เกิดกับผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ดังนี้ ส่วนที่ 1 การพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง มีผลการพัฒนาดังนี้ ด้านที่ 1 วิชาการ มีการริเริ่มพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่มีมาตรฐานการเรียนที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย พัฒนาการจัดกิจกรรมและการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการใช้สื่อนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การนิเทศติดตามผลการจัดการเรียนรู้ พัฒนากระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และมีระบบประกันคุณภาพการศึกษา ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาด้านวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารงานทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายและหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี พัฒนาการบริหารกิจกรรมผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน รวมไปถึงการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านที่ 3 บริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการพัฒนาการใช้เครื่องมือนวัตกรรมที่สอดคล้องมาใช้เพื่อพัฒนากิจกรรมของสถานศึกษา มีการใช้นวัตกรรมทางการบริหารในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน นำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ริเริ่มพัฒนาและสร้างความร่วมมือกับผู้เรียน ครู กรรมการสถานศึกษา ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชน เครือข่ายทุกภาคส่วน ทุกระดับในพื้นที่ พัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ความรู้ ความสามารถ และทักษะตามสมรรถนะทางวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษามีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้และทักษะต่างๆ มาพัฒนาและบริหารจัดการสถานศึกษา ส่วนที่ 2 การพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ได้ริเริ่มพัฒนาเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น ในเรื่อง การพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับชาติ NNET เพิ่มสูงขึ้น ประเมินคุณภาพการศึกษานอกระบบระดับชาติ NNET ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2564 คะแนนเฉลี่ย 31.67 ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2565 คะแนนเฉลี่ย 39.15 คะแนนเฉลี่ยรวมทั้งสองครั้ง 35.41 ไม่ผ่านค่าเป้าหมาย ข้าพเจ้า ในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอส่องดาว จึงได้ร่วมกับบุคลากรครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับแนวคิด Active Learning โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จัดทำสื่อนวัตกรรม เพื่อพัฒนาทักษะวิชาการของผู้เรียน จัดทำแผนพัฒนาครูรายบุคคล ID Plan ออกแบบและจัดทำนวัตกรรม คู่มือการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning พัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับชาติให้สูงขึ้น โดยมีผลการดำเนินการดังนี้ การประเมินคุณภาพการศึกษานอกระบบระดับชาติ NNET ในครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2565 คะแนนเฉลี่ย 41.35 ผ่านค่าเป้าหมายขั้นสูง จากข้อมูลดังกล่าวสรุปได้ว่า สถานศึกษาดำเนินการได้บรรลุตามประเด็นท้าทายที่ตั้งไว้ ผู้รับการประเมินขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในครั้งนี้ และพร้อมที่จะสร้างสรรค์และพัฒนางานของเราต่อไป